สวัสดีครับ วันนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวจะลงไปล้าง จะลงไปล้างน้ำนะครับ พอดีตามมา ก็เห็นรถเกี่ยวข้าว นี่ก็คือสเต็ปการล้างนะครับ คอยดูครับ สเต็ปการล้างของรถเกี่ยวข้าวนะครับ เสร็จจากการเกี่ยวข้าวแล้วก็จะมาล้าง ก็จะมีการดริฟนะครับ มีการดริฟนะครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ ก็น้ำธรรมชาติ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เลยถ่ายไว้ ผมไม่เคยเห็นการล้างรถเกี่ยวข้าวเป็นยังไง ล้างกันสองคันนะครับวันนี้ ขี้ตมเต็มครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ส่วนการล้างก็ใช้คนล้างนี่แหละครับ ก็จะใช้น้ำจากฝายน้ำล้นนะครับ เครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาล้าง ใช้ถังบ้านเรานี่แหละครับ ใช้ถังน้ำบ้านเราตักแล้วก็สาดนะครับ มันก็จะเป็นรถที่ขนรถเกี่ยวข้าวนะครับ กระบวนการล้างเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ มันไม่ได้เข้าอู่ มันไม่ได้เข้าที่ล้างรถนะครับ ไม่ได้เข้าคาแคร์ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ